เรื่องนี้จะหยุดเลือดไหลออกยังไงนะครับอ่ะรอบนี้คุณนิพนธ์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีอีกครั้งครับคุณนิพนธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพิภูครับคุณวรการครับ
ในที่สุดครับคุณนิพนธ์เล่าให้ฟังนิดนึงสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นแล้วได้คุยกับคุณนิพิษหรือยังครับ
ขณะนี้เนี่ยผมยังไม่ได้คุยกับท่านนิพิษนะครับคืนนั้นเนี่ยคืนวันพุธเนี่ยก็เกิด ผมเพิ่งทราบว่าคุณนิพิษมีผู้สมัครเมื่อคืนวันพุธนะครับ เพราะว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้มาก่อน
โอ้ อืม
ที่จริงเรื่องนี้เนี่ยเมื่อคุณนิพิษลาออกจากรองหัวหน้าพรรคเนี่ย ท่านก็แจ้งผมนะครับที่จริงท่านแจ้งให้หาตัวผู้สมัครว่าต้องหาคนมาแทนท่านท่านไม่ลงแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ผมเนี่ยก็อยากจะให้ท่านลงเพราะว่าท่านนิพิษกับผมเนี่ยก็สมัครผู้แทนมารุ่นเดียวกันคือปี 35/1มาเป็นผู้แทนด้วยกันแล้วก็ทำงานให้กับพรรคมาคราวที่แล้วท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคผมก็ช่วยท่านทำงานเต็มที่นะครับผมไปเป็นนายกอบจ
ครับ
ค่ะ
ท่านรองดูแลภาคใต้เพราะฉะนั้นผมเนี่ยใจจริงเนี่ยก็อยากที่จะให้ท่านได้อยู่แต่ว่าเมื่อท่านลาออกจากรองหัวหน้าพรรค
ครับ
ผมก็สุดที่จะยั้งท่านได้แล้วท่านก็บอกว่าให้หาคนมาลงแทนท่านผมก็ พรรคก็มองหาคนมาตั้งแต่ท่านลาออกเดือนเมษาวันนั้นก็คงเป็นวันทำบุญพรรคท่านลาออกแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็มองหาคนที่จะลงมาแทนซึ่งต้องยอมรับว่าเขตของท่านนิพิษเนี่ยเป็นเขตที่มีการแข่งขันกันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้น คนที่จะมาลงสมัครเนี่ยก็ต้องหาตัวที่ต้องคิดว่าสู้กับคนที่ เขาได้ที่นั่งไปในเขต2เนี่ยเขาพัทลุงเนี่ยแสดงว่าเขามีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นคนที่เราจะมาสู้กับคนที่มีความแข็งแกร่งก็ต้องมีพื้นฐานมีเครือข่ายที่แข็งแรงไปทาบทามคนหลายคนเหมือนกันแต่ว่าในช่วงนั้นช่วงแรกๆที่หลังจากการเลือกตั้งเสร็จไปก็ไม่มีใครสนใจนะครับพรรคก็จำเป็นจะต้องหาผู้สมัครมาแทนท่านนิพิษนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมเข้าใจว่าเคสนี้เนี่ยกรณีนี้ท่านเลขาธิการพรรคครับท่านก็ลงมาช่วยในการหาบุคคลที่จะลงมา เป็นตัวแทนของพรรคในเขตนี้ก็ท่านก็ทาบทาม ลูกของท่านนายกอบจ
ค่ะ
พัทลุงนะครับท่านพิสุทธิ์และท่านวิสุทธ์นะครับ
ครับ ครับ
ก็ผมก็รอฟังเพราะว่าอย่างไรเสียเนี่ยเมื่อการเมือง มันใกล้จะถึงครบวาระเนี่ยอีกปีกว่าๆเนี่ยเราก็ต้องมีคนที่มาทำงานในพื้นที่เราจะปล่อยให้พื้นที่ว่างเว้นไว้อย่างนี้ไม่ได้
ครับ
เพราะเราว่างเว้นมา2 ปีกว่าแล้วถ้าเรายังไม่มีคนมาทำงานเนี่ยการแข่งขันถ้าไปทำเอา 2-3 เดือนสุดท้ายมันก็ยากที่จะทำครอบคลุมพื้นที่ได้นี่คือเป็นเหตุผลที่ต้องหาผู้แทนครับ
ครับ เข้าใจครับคุณนิพนธ์แต่ผมขอถามต่อนิดนึงครับว่าตัวคุณนิพนธ์เองหรือว่าคุณจุรินทร์หรือคุณเฉลิมชัยมีใครได้ยกหูโทรศัพท์หรือต่อสายไปคุยกับคุณนิพิษก่อนเรื่องนี้นิดนึงไหมว่าจะส่ง นะครับลูกของท่านนายกอบจเนี่ยลงในการเลือกตั้งคราวหน้านะได้มีใครยกโทรศัพท์ไปหาคุณนิพิษก่อนไหมครับ
อันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ โทรไปหาท่านนิพิษนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนบอกผมว่าท่านไม่ลงแล้ว
ครับ อืม
ก็ให้พรรคหาคน
ค่ะ
ผมก็คิดว่าพอคำนั้นเนี่ยว่าพรรคก็ในหน้าที่ผมรักษาการรองหัวหน้าพรรคภาคใต้
อืม
ก็ต้องพยายามแต่ผมก็ประสานงานกับท่านนฤทธิ์ กับท่านสุพัชรี
ครับ
นะครับในฐานะที่เป็นอดีตสสในพื้นที่พัทลุงท่านนฤทธิ์ก็เป็นสสอยู่คนเดียวในพัทลุง
ครับ
ก็พยายามมอบหมายทั้งสองท่านแหละว่าตัวผู้สมัครจะเป็นใครก็ให้รีบตัดสินใจเพื่อจะได้ทำการหาสมาชิกพรรคเพื่อจะได้ทำกิจกรรมของ
อืม
ค่ะ
พรรคนะครับเพราะว่าเรายิ่งเว้นว่างไว้เมื่อนานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลดีกับพรรคเพราะฉะนั้นพรรคก็ต้องแสวงหาคนเพราะว่าที่จริงผมก็คิดว่าเมื่อท่านบอกผมแล้วว่าท่านไม่ลง ผมก็นึกว่าท่านไม่ลงแต่ที่จริงเนี่ยพวกผมเนี่ยอยากจะให้ท่านนิพิษเนี่ย ยังลงอยู่แต่ว่าเมื่อท่านแจ้งความประสงค์อย่างนั้นแล้วก็ เดิมเนี่ยท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้อยู่พอท่านลาออกจากรองหัวหน้าพรรคภาคใต้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นก็สุดที่จะยื้อแล้ว
ครับ
ก็ต้องดำเนินการหาผู้สมัครมาแทนก็อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
อืม ค่ะ อ้ออ้อ
คนที่จะกระบวนการของพรรคในการพิจารณาผู้สมัครของพรรคมันมีอยู่แล้วครับต้องไปเข้ากระบวนการสรรหา
อืม
กรรมการสรรหาของพรรคแล้วเข้าสู่กรรมการบริหารพรรคในการตัดสินใจสุดท้ายแต่ทั้งหลายทั้งปวงในเบื้องต้นเนี่ยคือต้องการได้คนมาทำงานในพื้นที่ที่ยังไม่มีสสของพรรคอยู่เ
ครับ ครับ
จริงๆอำนาจค่ะ
พราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่
ค่ะเข้าใจค่ะคุณนิพนธ์อำนาจในการที่จะส่งผู้สมัครลงพื้นที่เนี่ยจริงๆต้องอำนาจเนี่ยอยู่ที่ใครคะ
ก็คือมันมีขั้นตอนว่าเมื่อ ถ้าตามถือตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีการทำมาจากพอจากใกล้จะสมัครจริงๆเนี่ยมันต้องมีการทำ primary vote แล้วไปสู่คณะกรรมการสรรหาแล้วไปสู่คณะกรรมการบริหารพรรคไปจบที่คณะกรรมการบริหารพรรคครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่ายังไม่สรุปยังสามารถแก้ไขได้ใช่ไหมครับ หลัง
ครับผมคิดว่ายังพูดคุยกันอยู่ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ถ้าจะมองในสองแง่ก็เริ่มส่งสัญญาณที่ดีว่าเมื่อก่อนช่วงปีแรกๆ2
ครับ ฮะ
ปีแรกที่เข้ามาทำแต่หลังจากที่มีการเลือกตั้งไปแล้วนี่เราหาตัวผู้สมัครยากมากนะครับคุณพิภูครับ
ครับครับ
ตอนนี้แนวโน้มก็คือผู้สมัครก็กำลังจะเพิ่มขึ้นก็เป็นโอกาสดีที่พรรคจะได้คัดตัวคนที่ดีที่สุดมาเป็นผู้สมัครให้พี่น้องประชาชนได้เลือกครับ
ครับงั้นถามต่อว่าหลังจากนี้วิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าคุณนิพิษออกอาการน้อยใจอย่างชัดเจนและก็คงไม่ดีแน่นะครับถ้าคนสำคัญของพรรคสุดท้ายแล้วจะออกไปร่วมงานกับคนอื่นคุณนิพนธ์คิดว่าปัญหานี้จะแก้ไขยังไงครับ
ผมคิดว่า ที่จริงผมเห็นโพสต์ท่านนิพิษเนี่ยผมก็ตกใจท่านอภิสิทธิ์เนี่ยท่านก็ยังอยู่กับพรรคนะฮะท่านไม่ได้ไปไหน
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่
ครับ
ส่วนคุณกรณ์เนี่ย ที่จริงผมไม่อยากจะกล่าวถึงเพราะว่าคุณกรณ์เนี่ยตอนที่ท่านออกจากพรรคเนี่ยไม่มีใครให้ท่านไปนะครับท่านสมัครใจไปเองเพราะท่านไปตั้งพรรคการเมืองใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองท่านนี้เนี่ยประชาธิปัตย์จะบอกว่าเสียไปแล้วมันคงไม่ใช่อะครับเพราะท่านอภิสิทธิ์ก็ยังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้พูดคุยกันเรื่องนี้ผมคิดว่าเกิดจากเดียวคือเราพูดกันน้อยไป
การ
อืม
อย่างถ้าอย่างไรก็เดี๋ยวจะพยายามลองสื่อสารกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
สื่อสารใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ
ผมเนี่ยไป พอท่านนิพิษบอกว่าท่านไม่ลงก็จับคำนี้ครับว่าต้องหาคนมาแทนแล้ว
อืม
งั้นหลังจากนี้โทรไปเคลียร์ไหมคะคุณนิพนธ์คะ
ถ้าอย่างนั้น ก็คิดว่าต้องคุยกัน ขอเวลา
ครับ
2-3 วันก็คงได้คุยกันแหละครับเพราะว่าผมก็คงต้องคุยกันในระดับคนที่ดูแลพื้นที่กันอยู่ก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับนะฮะ3 วันนี้หยุดยาวมันต้องนัดกินข้าวกันแล้วล่ะต้องคุยกันแล้วล่ะครับขอบคุณอ่ะคุณอาราการจะถามได้ไหมอ่ะ
มันจะมีแรงกระเพื่อมอะไรหรือเปล่าเพราะมีข่าวว่าสมมตินะถ้าคุณนิพิษออกจริงๆเหมือนจะมีสส บางคนที่จะออกไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันจะส่งผลขนาดนั้นไหมคะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ในประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็อยากจะให้ ทุกท่านได้อยู่กันช่วยกันสร้างพรรคนะครับช่วยกันทำช่วยกันฟื้นฟูพรรคในเวลาพรรคที่เขาเรียกว่าตกต่ำคือแพ้การเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดตกต่ำของพรรค
ครับ อืม ครับ ครับ
เป็นหน้าที่ของสมาชิกพรรคของมวลสมาชิกที่ต้องช่วยกันฟื้นฟูพรรคซึ่งลักษณะอย่างนี้ในประชาธิปัตย์เราเกิดมา 2-3 วงรอบแล้วครับ
อืม
เวลาพรรคตกต่ำเนี่ยคนก็หนีพรรคเราเคยเห็น10 มกราเราเคยเห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วมีคนเลือดไหลออกจากพรรคแต่ในที่สุดด้วยความเข้มแข็งของสมาชิกพรรคเราก็ฟื้นฟูพรรคกลับมาได้ทุกรอบครับ
ครับ ครับอ่ะก็ขอให้เคลียร์ปัญหารอยร้าวไม่ให้มันกลายเป็นรอยใหญ่จนเกินไปขอบพระคุณสำหรับข้อมูลเช้านี้นะครับคุณนิพนธ์ครับ
ขอบคุณค่ะคุณนิพนธ์คะ
ครับครับครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ